สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมีโปรดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เป็นมีดซุยนะคะทำจากเหล็กสปริงโชคนะคะ มาจัดโปรให้เพื่อนๆทั้งหมดหกเล่มนะคะ ปกตินะคะมีดซุยน้ำอ้อยจะขายอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคะ วันนี้น้ำอ้อยมาจัดโปรให้เพื่อนๆนะคะ ในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกเล่มนะคะทุกเล่มน้ำอ้อยก็จะมีปอกให้ด้วยนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ทักได้เลยนะคะ วันนี้คุ้มจริงๆนะคะ วันนี้มีหกเล่มนะคะ จัดโปรนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอ่าจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหกหุน กว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนะคะอ่าสันหนาห้ามิล หนักสามร้อยเจ็ดสิบกรัม ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ สันคอสแตนเลสด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะอ่าเป็นมีดพกพานะคะ สำหรับมีดซุยนะคะ แล้วก็ฟันกิ่งไม้ใช้งานได้จริง แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ น้ำอ้อยจัดโปรให้นะคะ คุ้มมากเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ราคานี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุน กว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ หนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มที่สองนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ ฟันกิ่งไม้อะไรคือได้เลยนะคะ พกพาสะดวกนะคะ น้ำหนักดีด้วยนะคะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวไอจะแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปเล่มที่สามเนาะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนนะคะ กว้างหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะ สันหนาห้ามิล หนักสี่ร้อยกรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ เป็นไม้แดงนะคะ สวยงามเลยค่ะ สันคอสแตนเลสนะคะ ด้ามจับตรงนี้ก็ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีดซุยเนาะ สวยงามมากนะคะ เป็นมีดพกพาฟันกิ่งไม้ได้นะคะ จัดโปรพิเศษ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีให้ทุกเล่ม มีปอกให้ด้วยนะคะ เล่มที่สี่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเจ็ดหุน กว้างหนึ่งนิ้วสี่หุนนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ หนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มนี้ด้ามตรงนี้เป็นไม้มหาดนะคะ ด้ามจับนะคะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ พกพาไม่หนักจนเกินไปเนาะสำหรับมีดซุยนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหกหุน กว้างหนึ่งนิ้วสามหุน สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามจับเป็นไม้มหาสันคอสแตนเลสนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัมนะคะสำหรับเล่มที่ห้านะคะ สันหนาห้ามิลเนาะสวยมากเลยเป็นไม้มหาดนะคะ เล่มที่ห้านะคะพกพาง่ายนะคะ ราคานี้คือคุ้มมากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ เล่มที่หกนะคะ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วหกหุนกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ หนักสี่ร้อยแปดสิบกรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ แล้วก็สันคอสแตนเลสทุกเล่มน้ำอ้อยมีปลอกให้ทุกเล่มเลยนะคะ ปลอก พี วี ซี ให้ทุกเล่มเลยสวยมากเลยค่ะ เล่มที่หกก็สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักมาได้นะคะ โปรนี้คือโปรที่สุดแล้วนะคะจะส่งให้ฟรีด้วยแถมปลอกให้ด้วยนะคะ สนใจนะคะ ทักน้ำอ้อยได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม ได้เลยหรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ